สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาการนำแนวทางลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มภูพาเอ้ยหนุ่มหนองหานค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยหนุ่มภูพานคือติดปากแท้บ่แม่นสิสาวเขาปังปังบนล่างซะบ่ค่ะมื้อนี้เว้าดูดูเป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใดยังวินอยู่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาวินหัวกับบ่เป็นถึงกับขนาดวินค่ะ เป็นโหวงเหวงแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเพราะว่านอนบ่หลับค่ะ นอนก็หกทุ่ม คิดหลายๆอย่างค่ะ คุณผู้ชม แนวทางบ่ทันลง ย่านบ่ลงบ่ทันนะคะ มันกังวลว่าสิตื่นแต่ตีห้าค่ะ ก็ตื่นตีห้าครึ่งนะคะ ก็เลยบ่ทันค่ะ คุณผู้ชม สายแล้วค่ะ ก็นำแนวทางมาฝากคือเก่าค่ะ คุณผู้ชมสิเป็นจั่งใดก็ต้องลุกต้องตื่นเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วคันบ่ลงก็กะไลอยู่เนาะค่ะ ถึงจะป่วยก็ต้องลุกนะคะ คุณผู้ชมต้องตื่นมาทำหน้าที่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของของเซียนหนุ่มภูพานที่ผ่านมาเพิ่นแม่ให้มาหกกับหนึ่งเข้าทั้งหกทั้งหนึ่งอะค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเข้าไปแต่เลขล่างเข้าตัวกลับค่ะ เขาเพิ่นให้มาหนึ่งหาผลออกหาหนึ่งแล้วก็หกเพิ่นให้มาหกสี่เฉียดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชมเฉียดแค่แต้มเดียวเองค่ะ เอองวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมของหนุ่มผู้เออมุมพี่อีกแล้ว อ่าเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยกระปัง อ่าลาวพัฒนากระปัง ที่ผ่านมาก่อนๆนั่นเพิ่นหลุดไปค่ะของเดือนเดือนที่แล้ว ต้นเดือนค่ะ เพิ่นว่าโอ้ยขอหยุดซะว่าซั่นจินตนาบ่ให้หยุดค่ะ คุณผู้ชมมันมันบ่มีไผรู้เนาะค่ะเนาะมันเป็นเพียงแนวทางค่ะเฮาเฮ็ดมาได้แบบใดเฮาก็เอามาฝากพี่ฝากน้องแบบนั้นค่ะเทื่อมันเทื่อมันเข้าเนาะค่ะ มันบ่มีไผรู้แม่นบ่ค่ะเทื่อมันเข้าถ้าบ่เข้าก็แล้วไปค่ะ ผู้เบิ่งก็สิพิจารณาอยู่ดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะก็ต้องเบิ่งนำกันคือเก่าค่ะ วิเคราะห์ไปนำกันคือเก่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ เนี่ยก็เลยบ่มีไผรู้ดอกว่ามันจะเข้าเพราะฉะนั้นมีหน้าที่วางแนวทางให้คุณผู้ชมก็วางคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นว่าค่ะเอาจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนหนองหานค่ะ ที่ใส่ใจนะคะ แม่ก็น่ะทำงานกลับมาดึกๆเนาะค่ะ บางมื้อเพิ่นก็ว่าโอ้กลับมาดึกๆอ่าเลยลืมว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็สิเมื่อยเนาะค่ะเนาะเมื่อยจากการทำงานค่ะแล้วก็สิมาเมื่อยสมองมาจับคู่ใส่ตัวบวกลบคูณหารอยู่หั่นล่ะค่ะ คุณผู้ชมตามสูตรเนาะค่ะเนาะเอาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ หนุ่มหนองอ่าเซียนหนองหานค่ะ ขอให้แนวทางที่ตั้งใจใส่นี่มาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ขอให้ปังๆกันแล้วกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็ได้แนวทางเพิ่นมาแล้ว ก็เอามาฝากคุณผู้ชมมีหน้าที่เป็นสื่อกลางเท่านั้นค่ะแนวทางสิเข้าสิหลุดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อจินตนาบ่ได้เป็นผู้รู้นะคะถ้าผู้รู้ก็สิบอกคุณผู้ชมแล้วล่ะแต่ว่าก็มีอันนึงค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานค่ะงูเข้าบ้านงูงูเข้ามา มันมากินอึ่งอยู่ใต้ตรงมันอึ่งอ่างนั่นไหมคะ มันจะอยู่ใน อยู่ในรูของ อ่าแนวล็อกกุญแจประตูม้วนนะแม่คะคุณผู้ชมตรงบานบานที่สำหรับล็อกประตูนะแม่คะอืมมันเข้ามาเนาะค่ะจินตนากับยางออกไปเจอพอดีพอดีค่ะ ดีบ่เข้ามาในบ้านนะคะแต่ว่าก็อยู่ใต้ชายคาอยู่ค่ะบ้านเลขที่สี่สิบหกเด้อค่ะ บ้านเข้ามาบ้านเลขที่สี่สิบหกนะคะเป็นร้านเสริมสวยค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยเอาค่ะเทื่อมามื้อนี้เนาะค่ะมีหกนำ ค่ะคุณผู้ชมเซียนสกลคนหนองหานค่ะให้แนวทางมาปังๆหลายงวดต่อกันค่ะให้สังเกตตัววิน ชุดวินเพิ่นค่ะคุณผู้ชม ที่มีตัววินบ่ว่าของผู้ใดก็แล้วแต่ค่ะที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะที่มีตัววินค่ะเพิ่นจับใส่บ่เบิดนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ไปเล่มคือจังคนเกี่ยวเขาบ่เบิดแหมค่ะเฮาไปเล่มเอาเพิ่นเอิ้นเก็บห่วงเขาเนาะ อันนี้คือกันค่ะไปเก็บห่วงเขาคือกันเลยค่ะ เอาตัววินเพิ่นจับใส่เอาเองค่ะคุณผู้ชมจะเข้าอยู่ในนั้นล่ะสองตัวสามตัวจับวินไปวินมานะคะตะกี้จินตนาเบิ่งช่องอื่นเพิ่นนะคะก็เลยเห็นว่าเพิ่นเอามาวินจักวินจังใดจังซี่แหมค่ะโอ้วินมามันหลายเด้นี่ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมก็เบิ่งเลขหลักค่ะเลขหลักก็คือตัววิ่งนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเอาตัววิ่งตั้งแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่กันค่ะมันสิเข้าตัวกลับก็ยังดีกว่าบ่เข้าดีกว่าเฮาไปเอาตามเพิ่นแล้วมันบ่บ่เข้าก็มีค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางแนะนำค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบางครั้งจินตนาอธิบายอาจจะบ่เข้าใจ อาจจะเว้าวกไปวนมาค่ะมันก็เลยเป็นการแบบคือจังเว้าหลายเนาะค่ะแต่จริงๆถ้าเว้าแบบหายใจลึกๆเว้าชัดๆเน้นๆนะคะแต่ถ้าเน้นจินตนาเว้าบ่ม่วนค่ะจะเป็นเน้นหนักเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าไปอ่านข่าวเนี่ยโอ้สุดยอดละค่ะคุณผู้ชมเน้นหนัก <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็นำแนวทางมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆค่ะไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะว่าสิมันสิปังบ่ไปเบิ่งน้ำกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของวันที่สิบแปดค่ะเซียนหนองหานเซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชมเอิ้นเอ่อกับถนัดปากเนาะเซียนสกลคนหนองหานค่ะเขียนหนองหานเพราะว่ามันย่อหน้ากระดาษค่ะมันเต็มหน้ากระดาษโพดกันเซียนสกลเนาะค่ะจินตนาก็เลยอันเว้าผิดเว้าถืออยู่นี่ละ ค่ะวันนี้ให้วิ่งสี่กับหก บนและล่างค่ะสี่กับหกไปได้บนและล่าง แล้วก็ตัววินค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า แปดเป็นตัววินจับวินกันกับสี่กับหกใส่กันค่ะ อย่างเช่นเพิ่นให้มาสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์เพิ่นให้มาแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม บัดที่นี่เก้ากับแปดหายไปใส่ค่ะเพิ่นคือว่าจับใส่นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมสี่กับหกอาจจะมาด้วยกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่จับใส่จับใส่เลยค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเอามีใส่หกศูนย์ หกสอง หกหนึ่งนะคะแต่ว่าเพิ่นก็สิหนักของเพิ่นก็คือสูตรของเพิ่นแต่ว่า อย่าเผลอค่ะคุณผู้ชมมันสามารถไปได้ทุกตัวนะคะเพิ่นให้ตัววินมาเป็นตัวเลือกคุณผู้ชมก็วินเอาค่ะเนี่ยในนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เป็นสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์เป็นตัวเด่นเพิ่นเน้นให้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวรองค่ะมีหกศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกหนึ่งเป็นตัวรองค่ะแล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชมสี่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้าแล้วก็สี่ เก้า ศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมสามตัวมีสามหาง สองตัวมีหกหางไปกับบนล่างค่ะเน้นสามตัวสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ค่ะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาวิ่งหกกับหนึ่งฝั่งซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม ฝั่งซ้ายมือเป็น ตัวของงวดที่ผ่านมาค่ะของวันศุกร์เพิ่นให้มาหกกับหนึ่งค่ะ หกกับหนึ่ง อ่าจับวินกันค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เราเพิ่นก็จับคู่ใส่ให้อันนี้จับอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสามตัวไม่เข้าค่ะเข้าสองตัวงวดนี้ตามต่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับจินตนานำเด้อค่ะแล้วก็ขอให้มันๆขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเข้ามาดูแนวทางขอให้มีความสุขโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ